วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของหนังสือพระไตรปิฎกฉบับสำหรับประชาชนกันอีกทีหนึ่ง เนื่องในวาระโอกาสใกล้วันอาสาฬหบูชาแล้ว หน้าตาของหนังสือจะเป็นแบบนี้ อันนี้นะครับ นี่คือหนังสือพระไตรปิฎกฉบับสำหรับประชาชนที่เป็นหนังสือพระไตรปิฎกแบบภาษาไทยครบถ้วนเรียบร้อยสมบูรณ์ ข้อมูลวันนี้ที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นี่นะครับผมเดือนอ่าสี่เมษายนหกพฤษภาอ่าหกมิถุนาเจ็ดกรกฎาคมเดือนนี้เดือนกรกฎาแล้วนะครับผมวันที่สี่กรกฎานะ หน้าตาปกเป็นแบบนี้ สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หน้าตาเป็นแบบนี้สันเป็นแบบนี้นะครับผม นี่นะ รายละเอียดกว้างสูงยาวจำนวนหน้าขออนุญาตเข้าไปดูในลิงก์ที่ผมกำลังจะให้ใต้คลิปวิดีโอนี้เองนะครับนี่นะ นี่เป็นตัวปั๊มทองนะครับผมจำนวนหน้าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย หน้านะครับผมไซส์ประมาณใกล้ เอ สี่ มากๆแล้วไซส์นี่คือใกล้ เอ สี่ มากๆแล้วนะครับผมปั๊มทองสวยงาม เนื้อในเป็นแบบนี้ ตัวหนังสือนี่คือใหญ่นะครับผมต้องบอกว่าตัวหนังสือนี่คือฟอนต์สิบหกถึงฟอนต์สิบแปดนะถือว่าเป็นฟอนต์หนังสือขนาดใหญ่มากนะครับผม ต้องบอกว่าใหญ่มากนะครับผมเพราะว่าโดยปกติแล้วหนังสือแต่ละเล่มที่เป็นหนังสือธรรมะเชิงวิชาการส่วนใหญ่นะครับผมเขาจะตัวขนาดแค่ สิบสี่ถึงสิบห้า พอบอก สิบหก ปุ๊บเลขมันดีดขึ้นไปเลยตัวหนังสือขนาดมันเปลี่ยนไปเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นใครที่กำลังตามหาหนังสือพระไตรปิฎกฉบับสำหรับประชาชนเล่มนี้อยู่นะครับผมสำคัญมากเลยกับข้อมูลนี้นะครับผม บริการจัดส่งทั่วประเทศ ที่ผมพูดอยู่เนี่ยจัดส่งโดยศูนย์จัดส่งพระไตรปิฎกทั่วไทยทั้งสองมหาวิทยาลัยสงฆ์นะครับผมก็คือมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยหนึ่งมหามงกุฎราชวิทยาลัยสองที่พิมพ์หนังสือเล่มนี้นะครับผมประเทศไทยเรามีมหาวิทยาลัยสงฆ์อยู่สองที่นะครับก็คือมหามงกุฎราชวิทยาลัยกับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะนี่คือหนังสือพระไตรปิฎกฉบับย่อย่อจากภาษาไทยให้เป็นบาลีครบถ้วนสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับผมใครที่เป็นพุทธศาสนิกชนทั่วไปประชาชนทั่วไปนะครับผมไม่จำเป็นว่าจะต้องอ่านหนังสือพระไตรปิฎกฉบับเต็มเสมอไปลำพังเล่มนี้ก็ <coughs> พูดตรงนะภาษาผมนี่เขาเรียกว่าอ่านขี้แตกกันแล้วนะครับผมเนี่ยตัวหนังสือฟอนต์เยอะขนาดนี้นะครับผม เพราะว่าอะไรเพราะว่าหนังสือฉบับเต็มเนี่ยโอ้โหสี่สิบห้าเล่มแล้วแต่ละเล่มไม่ใช่เล่มแค่นี้นะครับผมนี่เรียกว่าเล่มปุ๊กปิ๊กนะครับผมแต่ว่าเขาสรุปรวบใจความสำคัญให้เข้าใจได้ง่ายแล้วโดยภาษาที่เป็นภาษาวิชาการนิดหน่อย เข้าใจได้ง่ายนะครับผมไม่เล่นคำแบบภาษาร่วมสมัยมากเกินไป ไม่ใช้คำชาวบ้านมากเกินไปนะครับผมอันนี้นะเพราะว่ามันเป็นหนังสือธรรมะเชิงวิชาการนะครับผมแต่ว่าเหมาะมากนะครับผมถือว่าเหมาะดีเลยสำหรับคนที่เริ่มจะศึกษาหนังสือพระไตรปิฎกหรือว่าแก่นของทางพระพุทธศาสนาอย่างเต็มที่ก็ต้องเล่มนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะได้หนังสือพระไตรปิฎกฉบับเต็มนะครับผมไม่ว่าจะเป็น สี่สิบห้า เล่มของทางมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยหรือ เก้าสิบเอ็ด เล่มของทางมหามกุฏราชวิทยาลัยเนี่ยผมต้องบอกว่า ให้เข้าไปที่เว็บไซต์ของ ดับเบิลยู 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 ดอท ตู้พระไตรปิฎก ดอท คอม อันนี้พิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยว่าตู้พระไตรปิฎก ดอท คอม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท TRILAKBOOKS เติม เอส ดอท คอม นะครับผมเดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดตรงใต้ description นี้เอาไว้นะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดติดตามช่องไตรลักษณ์เอาไว้ด้วยเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมมีผลิตภัณฑ์ชิ้นใหม่ๆนะครับผมก็จะรีบนำมา นำเสนอในช่องนี้เป็นช่องแรกๆเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเข้าไปดูในช่อง TikTok ก็เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์อีกทีหนึ่งใต้คลิปวิดีโอ นี้เช่นเดียวกันนะครับผมรับรองได้เลยว่าใครเข้าไปดูผมในช่อง TikTok นะ บันเทิงแน่นอนและเหมาะมากสำหรับสายคนที่อยากจะหาเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งห้องพระหรือไอเดียของประดับตกแต่งห้องพระแบบสวยๆจึ้งๆรสๆนะครับผมต้องที่นี่เลยและที่สำคัญผมจัดส่งในราคาของคุณพี่ช่างไทยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นกดติดตามให้ผมหน่อยแล้วที่สำคัญเลยนะครับอีกทีนึงฝากบอกเพื่อนให้ด้วยนะครับ